บ่ นี่แหละโตงามโตท็อปเลยดีกว่าปุ๋ยอีก ถ้าพอได้ดีกว่าควายได้หลายก็สิได้พุ่นมาใส่หน้าแบบนี้แหละสิว่าสัตว์ว่าสิข่อยแล่นรถคือฝั่งไทยเด้อ แล่นเล่นซ้าย วู้เบิ่งแน่ทุกคน
ซับขาหรอ แล้วมักยุ่งยากเลย
สิเอาแนวใดไปหามน้อง
เสื้อใส่ผ้ายางอะไรแกไปมันไกลเด้นี่ทางนี้มัน
เพื่อนเพื่อนรัก รัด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 
เบิดเลย
ว่าจะจะตัวตัวดีเอง
ครับสบายดีนะสวัสดีทุกคนสบายดีตอนเที่ยงอีกเทื่อหนึ่งนะหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วมาแต่ลองแล้วครับไปต่ออีกทุกคน จะมาแก้พุ่นต่อมาแก้พุ่นซอยผู้สาวคนนี้เด้ซอยผู้สาวได้ผ่านลอยนี่
อย่าเลย
แต่ว่าน้องเพิ่นแก้ออกไปแหละรถหนึ่งผู้ใดผู้น้องเพิ่นแก้ออกไปก่อนเลยแต่ว่ายังยังรถหนึ่งอยู่พุ่นแหละส่วนพวกก็ก็พวกเด็กๆที่งานเตรียมไปนำกันพวกคนทาอยู่นั่น
อย่า
ทาอยู่บอนเล่าพอแหละบอนพุ่นพอแหละเพราะว่าน้องเพิ่นเอาออกมาก่อนเด้เขาก็เลยไปเอาลงซอยเพิ่นก่อนแล้วยังลบมานํกันอีก ขี่รถจักรออกไป โอ้มันก็ฮาร์ดครับน้องบัดนี้ แม่นบ่ได้มัน
อยากก็แห
ผมยาวๆเนี่ยเดียวว่า
เออ
โมยที่ใส่ใช่ไหมเนี่ยบ่เห็นหนดฝุ่น
อันนี้ ยกมือหา อันนี้ใส่เจ
โอ้ย เปิดมา
มันไปส่วนนี่
จะมาหารครับเลยบัดนี้ ทางมันดีบ่ จะไปเอาลงซอยเพิ่นแล้วจังสิลบมา ไปเอาอีกรอบหนึ่งก็เบิดดอกวันนี้ บ่ายสองสิบ่ายสาม มาเอาลงให้ใหญ่เพิ่นโอ้มันสะเรียบร้อยเพิ่นเอาลงแล้วก็สะอีก โบ แต่เฮ็ดคือมันก็แล้วเทื่อเดียว บัดแล้วบ่ต้องมาอยากสะ ลงไปสองขางเลย อืม มีสองอันบ่ฮะโอ้ไงเป็นไง เอาฝุ่นมาใส่นะ บ่ต้องใส่ปุ๋ยก็ได้ ถ้าใส่เข้าไปอีกก็แห้งงามเข้าไปอีก เธอบ่หานขับมี จะมาขับมาเองได้ หานนั่นแหละ บัดนี้จะได้จะมาติดไดติดเองบ่ <laughs> มาติดหนึ่งจะมาติดบ่ได้ เฮ้ยแต่แต่อยากหัว ตายแล้วคนคนติดใดคนติดบ่ได้คนขับใดคนขับบ่ได้
นี่จะเอาจากไหนเนาะ
จักสิเอาจังได กดยัง บ่ ป่ะบ่ พอนเอาก็ได้มันอยากติด นี่แหละตัวงามตัวท็อปเลยดีกว่าปุ๋ยอีก งามกว่าปุ๋ยอีกคันมีหลายๆนี่ถ้าพอได้มีงัวควายหลายๆก็สิได้พุ่นมาใส่หน้าแบบนี้แหละ แต่ใส่อารมณ์บอลเดียวหลายๆโพดกับบ่งามอีกเด้มันก็อันนั้นแบบว่ามันอืดมันเข้มโพดมันงามโพดมันก็ตายเบิดอีก ใส่ซ้ำพอดี โอ้จะเป็นไงเอ้าดึงดึงลง นี่ บริยากคงยากขี้เรียบร้อย บริยากเอาฝุ่นลง ยบบัดนี้กลับไปเอา บ่ได้มีหยังยาก
ท้าทายขึ้น
<laughs> เอาฟ้าขึ้นก่อนนะสิ
เบิ่งคนพัฒนานี่นะพวกใหญ่
ไปบัดนี้ลบบ่เอา
โอ้ยใหญ่ในความรู้
เออเกาเนาะประเทศเอาขี่รถจักรเมื่อบัดนี้เอาลงซอยเลย
เดี๋ยวผมว่าขับรถจักรมือวะนี่ชื่อนี่
แม่จะได้
สองเถื่อครับเป็น
บ่
ใส่เลขสอง
<laughs> โอ้บงรถเข้าแก่ดินมาเฮ็ดทางทุกคน ไงกุ้ม หาก็กลับมาเฮ็ดอีกพักไปเฮิงเต๋อพักไปเดือนหนึ่งมาเฮ็ดสิบมือหยุด เฮ็ดสิบมือแล้วก็พักไปเดือนหนึ่งมาเฮ็ดตั้งแต่เขาขึ้นเหล่าผู้เจ้าชนสงกรานต์เลยดิยิบทะเล เหลวอยู่เมื่อบัดนี้รถเขาไปเอาอีกรถทีมงานเขาถ่ายอยู่บ้านอู้รถเฮ็ดทางมาจะมาไงเทเดบัดนี้
ก็ดีใจจังสิแหละ
สิว่าสัตว์ว่าสิข่อยแล่นรถคือฝั่งไทยเด้อ แล่นเลนซ้าย อู้บอกแน่ทุกคน ความไง เฮ้ย
อืม
โ
ว้าย
ว้า
บ ยังบ่จะมาหยัง
มันคนละจก
ใช้ได้ประตูนะ
เออมาเบิ่งรถโจกมันขับรถไถปะ
ยังคือครับฉากนะ
ลบมา
มึงตีหลุดนะเหตุกับมัน
ไงกุมกุม มาถอยเขาไปนะว่าวันนี้ ถอยเขานี่ดิก้นฝุ่น พี่ใส่มันเบิดไปเลยรถเดียวนี่ โอ้ยมันสิเบิดอยู่บนนี้มันยังบักหลายมันได้นี่ เป็นผูกหัวไว้อยู่ในเหล่า อันนี้ก็เหล่าเขา ถอยมาไอ้สินคนหล่อไอ้สินคนหล่อ เอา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 
เอาวัฒนะด้วย
มามาจะดูให้จะดูให้ ตรงมาเลยตรงมาเลยตามแล้วจะบอกหักไปทางฝุ่นหักไปทางฝุ่น หักไปเลยหักไปเลย เออ
เกือบเกือบหัวซักผมยาย
บ่
เออไปเตะพ่อบอก
คิดว่าเป็นคิดว่าเป็นการแสดงบ่แม่นว่าเรื่องจริงบ่
โอ้มันเป็นจากการแสดงเว้ย
เป็นการแสดงบ่ อ่ะส่วนส่วนส่วน
เมื่อย
กำลังเรามันก็จะคนต่ำเตอ
เนาะเอาใหม่ใส่เนาะ
อืม
กินข้าวหนึ่ง ว่ากินนี่หว่า อืมเห็ดไอ้ข้าวเห็ดเอ้า มันก็ไงมูตะวะเห็ดเนี่ยเลย
บอกให้พ้นตกลงมาติสะ
คนเตะลงมา
รัวบ่พอกันเอาเปลี่ยนกันส่วน
บนนักส่วนดิน
ชอบขาหรอวะ แล้วมักยุ่งยากเลย นี่เนี่ย มากินนี่หว่า
เดี๋ยวไอ้หัวคำว่าอะไรรถ
ไปเอาไปรถจก
สมัครรถโจกก็ได้ตีกดมาแล้ว
ตีนัก
ไปเอาเลยยกว่าเจ๊เจ๊ช้าปีมา
โอ้ยผู้ว่าเขาไม่ได้มา
บ่ได้มาบ่
บ่
บ่แม่นนั่นไปหาผู้สาวหรอกจ้ะ
หาใครก็ไปบ่เป็นหนาพอกู
ต้องกินนี่หว่า
รถกินหรือว่า
แล้วพอเสียงก็คิดดิ้นอยู่ด้วยมันบ่นะแล้วก็หัวสั่นว่าสิ
ที่เอาแนวใดไปหามเนาะ
มามา ตอดเขาตอดเขาหาหา
พ่อบ่
ขึ้นบอก็เท่านั้นแหละ
จะสิรักนะฮะ
ขึ้นบอ
คุณบ่เลยถามทำนั่นแหละ
ขึ้นบ่
มันจะขึ้นไหมไหน
ต้องกินดีกว่า
ส่วน ส่วนใช้พายางอะไรแกไปมันไกลเด้นี่ทางนี้มันอยู่สูง เอามันสิขึ้นบ่สำนั่นแหละ
เขาเอามาอีกหมดค่ะ
ไปไปเจเด้าขึ้นรถเด้า
โอ้ไปกินมาก่อน ต้องกินดีกว่า
อู้หนักเลยเลย
ว่านัก
มา
สี่ห้าร้อยกิโลบ่
ไป
ดึงมาเขาเจ้านี่ตี
ดึงดึงดึง
เรื่องเรื่องเออ
อีบา
ตัว
ส่วนก้นส่วนก้นส่วนก้น
มันกัน
ส่วนก้น
ข้ามข้ามข้าม
ส่วนก้น
จะได้ล่ะเถอะ
จะได้เลย
มันข้านี่
มันมันฆ่ายังเลยเลย
มันก่ออย่างอันนี้
น็อต
มันได้ข้ามันก่อนนอนเนี่ยออกกัน
ปวดได้แล้วบัดนี้
เนี่ย
อืมขี่กระตือเรียกเถอะไง
มีแต่แข้งขี่กระตืออุก อุ้ยไปไว้
เรากินดีกว่า เรากินดีกว่า
อุ้ย
เอาไปเลย ดึงมาดิ
ดึงบาเดียว
โอ้ยผมมีแห้งอยู่
ตายแล้ว โอ้ยไม่ผ่านไม่ผ่าน
เรากินดีกว่า
ตัวไฟย่างอีกอีกสองเถื่อได้นี่เนาะนี่เถื่อเดียวสิบ่ขึ้นที่นี่เนาะ
บ่
เขาบอกสองเถื่อนี่
ตามกัน เสียก็อีหลง
มึงก็กินกับกินกินผู้เดียวตัว
อีลุมบ่เอานะ
น้องมี
เอาแต่ซ้ำหนึ่ง
เรากินดีกว่า อย่าไปเหยียบอย่าไปเหยียบ
จับจับ
โอ้ย กูจักภาษาอหยัง
มันวิดดอทดำเด้อ มันวิดดอทช่วยคน
เพื่อนรัก รัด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 
ดึงไปพุ่นไป
ดึงมาพี่เต้
ไม่มีอะไรเหนือความสามารถ
โอ้โห
วัดปี
ไปบัดนี้
เขาฮะ
แม่เขาจะไอ้ไอ้ที่รถไถบ่ได้เลย
เต็มเลย
ว่าอยู่
เอาลงเลยเต้
หนัก
เฮ้ย
เอาไปเด้อคงอีบ้า
สวดโหลดโหลดรอบนี่รอบสุดท้ายเด้สิได้ไล่จักหน่อย ไม่ได้พูดเลย บ่ได้นักคนทำบ่นักไปได้ดอกบ่นักซอขี้ดินดอกนักคนอีกเลยนี่
ข้าวไหน มันได้ก็กินได้แห่หรอ หัวเฮ็ดทำเฮ็ด
เฮ็ดจับสิเฮ็ดตะเลนตะเลนตะเลน
ใครได้ตีแล้วนะ เออดาวหรอก ได้แล้วเว้ย
กายเลยคราวนี้เพราะว่ากายเลย เลยเลยโค้งเลยนี่ ถอยหลังอีก
เดี๋ยวไป
อู้มันเขาหดหนาไปมันมาดเลยนี่
เอาเขาเขาต้องเหนียว
<laughs>
เฮ้ย โอเคแล้วว่ะ
เอา ลัด
เฮ้ยจัดเวท
ส่งลัดอีหยังได้ทางไปบ่ไปได้ ข่อยบ่มักทาง
โบ
สบาย วู้
โบ
ลูกพี่
ลูกพี่เอาโจ๊กฝากนะ
เอากันเลยนะได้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 
วู้จู เจ็ดเจ็ดจู
ไม่ได้คืนนะ จ้าไม่ได้คืนก่อน
ถอยหลังไหม ทางแห้งๆบ่เรือ
แห้งๆเด้อ
เอาจกถากก็ได้
พอพอพอ
ไปเลยไปเลยบ่ขึ้นก็พูดแล้วเนาะ
แห้งรถตู้เลยนะ
บ่เรือ นาน เห็นบ่ เจ้ายา
เดี๋ยวกองกอง
นี่ไม่ขึ้นขึ้นทางนี้นี่ขึ้นทางนี้ไปยังมาสิบ่ขึ้น
นี่เดี๋ยวเขา
อ๋องนี่ทางแจ้นี่อ๋องนี่
เขาเขาให้ไง
เขาให้ใหญ่ตัวนี้
เขาก็ใช้เลขสามได้ดีนะ
<laughs>
เห็นว่ากองหุ่นเพื่อนมาต่อกันไปหุ่น
เออ เอาลงเอาลงบัดนี้ ลมพัดไปหันขี้ดินดอกบ่แม่นก้อนขี้อันนั้นขี้งัวดอก
อันแรกแน่มันนะ
ก็แหละ
พ่อวะ เบิดเลย <laughs> กันมาล่มก็ฮ้อนแต่ว่า
มันลบแล้วมัน
เอาลงแล้วแล้วก็สะบัดนี้ สะแล้วตัวนะกองหนึ่ง
บ่ซาโทรหาเพิ่นบ่ได้
โอ้ยบ่สะบ่ได้เด้เพิ่นเอาลงเพิ่นต้องสะเลย จะสะมันก็ง่าย
เฮ้ยมาพยานอันนี้ เอ้ยมังยังไอ้
เพิ่นเพิ่นสะพอเดียวมันไหวไหวตัวนะ จักรถเลยมื้อนี้ เอ้ย รวมทั้งหมดจักรถแก่
เจ็บ
เจ็ดรถบ่ บ่ ใส่ให้ใหญ่เบิดบ่นี่
บ่ใส่เสื้อตะโกตะกะ
โอ้
ยังบ่แล้วยังบัดนี้เอาโคงน้ำจะควร เชื่อมจะควร
โอ้ยังของไม่สะควรอีก
มือใด พอ เออนั่น
มันก็คักมันก็คักและไดตัวนี้
ฮะ
ว่ามันก็คักและไดตัวนี้ใส่วะ
จัดเขาผู้ท้องให้ผู้จะได้เป็นร้อย
แม่นแล้วไข่เขาซ่องให้ได้เป็นร้อยสอบเนาะ
ตาย โอรวัตละ
อ้าวจะเป็นพวกเจ้า สิมาสะซอยกันกับบ่ได้อยู่ดิ แล้วเรียบร้อยเมื่อบัดนี้ ว้าว ลูกเมียมาเห็นคักแต่ ง่ายงูข้างหลังนี่เนาะ
ไปว่าไอ้เบรกไปที่
เกิด เกิดต้องรอดยัด อย่ามาคิดอ่ะเมื่อ
โอ้ยเกิดการน้ำวิ่งหมดแต่
ยกเท้าเก่งมานั่งนี่ก็มานั่ง
นั่งสบายเพราะหลัง
ฮะ
นั่งสบายครับ
บ่
ใจคิดมากใช่ไหม ลงมา
โอ้ใครได้ลมพัดไปสนามบุญมีขนาด รถอันคนดิน รถคนหิน
น้องจึงมาทิ้งไอ
พูดดิมองรถโจ๊กพูดดิ เจ้าเที่ยวเขาไปเอา โอ้ เอฟ ซี เอฟ ซี นะเห็นทางก็ไม่ได้ เอฟ ซี คนบีบแก้ใส่ คนกับคนขีบเป้าคือกัน
รู้ว่า
เอาเขาเพื่อนให้ซ้ำ
มันเรื่องก่อนอีนี่เราเพื่อนไหม
เออเพื่อนเมย์ เออมาหอเพื่อนนะใส่จะบัดได้ลืมหนึ่งแล้ววะนี่ เออไปตอนตัวนี้งามอยู่เนาะ
แล้วก็ได้ลืมไป
ก็ไปตอนงามมันก็มัดงาม โอ้ไปเดตัวนี้สิบ่ได้บ่สองลืมปลายสามลืม
รู้ได้สี่ไปแล้วก็ได้ลืม
ได้สี่พอบ่ เออ มามากินข้าวอยู่พี่มากินแกงไก่
ใครพูดไปรักอะไร
ให้เอื้อยคั่วไก่ให้
ไม่เมื่อย โทษ ใส่
ยิงนี่เราค่ะ
กินแกงไก่ดิยินเรียนรถ
ยิงก็จองไว้จองมึง
ลูกยังไงผม
ยิงจองมึง
ลูกยัง
นี่ก็
เป็ดเป็ด
แนะนำ
เป็ด ประมาณทุกคนมากินข้าวด้วยกัน
หยาบเนาะ
ยิงเขา
เข้าไหม อืม
ไปก็อายค่ะ แล้วก็บังนิด
ผมวิ่งไปป่ะฮะ
อืม
ที่บอกก็จะได้อะไรป่ะ ที่บอกก็ได้อะไรป่ะ อืมไม่จะสีมันเนาะ
มันเล่นแล้วมันอีกแล้วโทษหาแม่อยู่
แม่ป้าเหรอ
เราก็มาแล้ว
พ่อแม่ป้าเหรอ แม่ป้าผัวเหรอ
เขาก็เอาแล้วเขาก็ไปเรียนอยู่ ตกใจบ่เห็นอีสาย
ว้า
โอ้ยโอ้ย
ก็จะไปไหน
จนว่ามือนาว่าเบิ่งน้องเด้อเบิ่งเอ้ยเด้อล่ะเออนอน น้ำเที่ยงกัน พวกมาตรงห้องน้ำเม็ดไฟพวกคน
ไปไหนคะ
อีไสเข้าห้อง เพิ่นทำบ่อยู่เพิ่นออกมา เฮ้ยคุณแนมอีไสไปใส่ได้สมาบ่เห็นแน่มืออ่ะอ่ะเจ้าหมอนสองหน่วยเข้าห้องพวกแบบมันดุไปเลยเด้นอน
อ่ะโอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะส่วนก็จะขอจบไว้ส่ำนี้ ขอขอบใจเบิดทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมจะได้กระถาติดตามคลิปต่อไปเด้อทุกคนคลิปนี้อาจสิบ่ยาวปานใดนะ